รถแล้วว่ะเฮ้ยท่านผู้ชมมันกำลังกินไล่กินทุกคนดูดิดูดิอ่ะโดนชนอีกแล้ว นี่แน่นี่นี่ อาร์ พี จี ไปเป็นไงมันไม่ยอมตายว่ะงูแม่งหรือพญานาควะนะเฮ้ยคุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงดูได้ดิครับมันคือพญานาคครับก็แหกตาดูแล้วกันนี่ดูว้ายว้ายมันแดกคุณผู้หญิงไปแล้วเอาละผมไม่ขออะไรมากกูดึงสลักระเบิดแม่งเลยนี่อ่ะปล่อยแม่งเลยอ่ะมามาตายด้วยกัน What the fuck เอาแม่งไม่ระเบิดว่ะนี่งั้นกูเอาวิธีนี้ก็ได้มึงไม่ต้องแล้ว กูจะไม่ไล่มึงแล้วกูจะไม่ฆ่ามึงแล้วด้วยรู้สึกอะไรก็ไม่เข้านี่มันต้องเจอนี่มันต้องเจอนี่มันต้องเจอนี่จงลอยไอ้งูบ้าตั้งเป็นเสาไฟแม่งเลย เสาไฟงูพญานาคสามารถพบเห็นได้ที่สะพานพุทธบ้านเราเอาล่ะเราจะลากมันให้รถชนแม่งเลยนี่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 ชนมันเลยตู้ ไปไหนแล้ววะโอ้ งูลอยไฟ